Sa Pea Sa Pa Channel
พระเจ้า โอ้ย งดงามอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชม โอ้โอ้ย โอ้ช่วงนี้มันแดดเปรี้ยงมากค่ะ นะคะ แดดเปรี้ยงมากช่วงบ่ายโมงนะคะ วันนี้วันที่3ท่านผู้ชมค่ะ โอ้โอ้ตายแล้วพระเจ้าช่วย งดงามอะไรอย่างนี้ นี่คือ ที่พักของกษัตริย์นะคะ เวลาท่าน มาประกอบพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง เราก็รู้มาคร่าวๆเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย ทำไมงดงามอะไรอย่างนี้คะท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวเข้าร่มก่อนนะคะแดดจัดมากค่ะดูค่ะ ดูค่ะ ความงามของหินทราย นะคะ โอ้ยพระเจ้างามจริงๆค่ะ งามมากโอ้โหทับหลังค่ะท่านผู้ชม เนี่ย ตรงนี้โชว์ทับหลังอย่างงดงามมากแต่แดดมากค่ะเบียร์ ไม่ได้เดินออกไปนะคะเนี่ยเบียร์ โอ้นักท่องเที่ยวนะคะอยู่เป็นหย่อมๆวันนี้น้อยแล้วนะคะ พระเจ้าช่วย งดงามเบียร์ไม่อยากอธิบายอะไรมากอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเองค่ะ นะคะมีโอกาสอย่าลืมแวะมาเที่ยวชมนะคะ ปราสาทเมืองต่ำ ตั้งอยู่ที่บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มากเนาะ ถ้าจำไม่ผิด อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโบราณสถานซึ่งเป็นสมบัติของโลกนะคะ งดงามงดงามพระเจ้าช่วยเบียร์ขอไม่อธิบายมากนะคะ ไม่อธิบายนะคะอยากให้ท่านเห็นเองเลยค่ะ อยากให้ท่านเห็นเองจริงๆค่ะ โอ้โหพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า พระเจ้าช่างสร้าง มนุษย์เรานี่แหละค่ะสร้าง <laughs> ยอมค่ะยอมเบียร์ขอพักไว้ก่อนนะคะเบียร์ขอเดินชมแบบ ให้ชื่นใจก่อนนะคะท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะขอบคุณค่ะ
Sa Pea Sa Pa Channel.